บริษัทแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการจองซื้อโดยทั่วๆไปนะครับแต่เป็นการจองซื้อโดยที่มีข้อตกลงในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้กับประเทศไทยด้วยบริษัทก็จําเป็นจะต้องหาผู้ที่จะมารับเทคโนโลยีคนที่จะมารับถ่ายทอดเทคโนโลยีในช่วงเวลาเร่งด่วนด,ด้วยนะครับไม่ใช่เพียงแค่มาเรียนการทําวัคซีนแบบปกติทั่วๆไปแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมที่สุดมีความสามารถมากที่สุดที่เขามั่นใจที่สุดเราบริษัทแอสตราเซเนกาก็ได้มีการทบทวนคุณสมบัติของบริษัทต่าง ในประเทศไทยนะครับไม่ใช่เพียงแค่เจ้าเดียวแต่ก็เห็นได้ว่ามีเพียงบริษัทสยามโบเซนส์เท่านั้นนะครับที่มีศักยภาพในการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตในรูปแบบของไวรัลเวกเตอร์วัคซีนที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเพราะฉะนั้นเอสซาเซเนกา,าเป็นผู้คัดเลือกบริษัทสยามโบเซนส์ครับการที่ประเทศไทยได้ข้อตกลงในการทํางานาารักษาเนี่ยนะครับ มีหลายประเทศอื่นๆอยากได้ข้อตกลงในทรองเดียวกันนี้กับเราแต่ด้วยความพยายามของพวกเรานะครับที่ทำงานกันเป็นทีมประเทศไทยนะครับพวกเราใช้ในเรื่องของการเจรจาและแสดงศักยภาพให้เขาเห็นรวมทั้งนะครับรัฐบาลก็ได้แสดงความมุ่งมั่นในการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพบริษัทสยามโบเซนส์ให้สามารถที่จะปรับศักยภาพการผลิตให้มาผลิตวัคซีนชนิดบิลลเวกเตอร์ได้นะครับรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนงบประมาณ595ล้านบาทบวกกับทางด้าน s อ g สนับสนุนอีก100ล้านบาทนะครับ เพื่อมาจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้บริษัทสยามเบลเซนพัฒนาขีดความสามารถจนเข้าคุณลักษณะของบริษัทแอสซาเซเนกาได้จนเข้าคัดเลือกเรานะครับมันเป็นความพยายามของทีมประเทศไทยนะครับมันไม่ได้เกิดเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับนึกอยากจะทําก็ทําไม่ได้นะครับเราต้องมี พื้นฐานอยู่เดิมซึ่งเป็นพื้นฐานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยได้ทรงพระราชทานไว้บริษัทแสมเปอเซ็นเป็นผู้เสนอเองว่าเพื่อลดข้อสงสัยต่างๆในการสนับสุนเอกชนจึงแสดงเจตจำนงไว้ในสัญญาการรับทุนเลยครับว่าจะ คืนวัคซีนให้กับรัฐบาลไทยด้วยในจํานวนที่เท่ากันในทุนที่รับไปด้วยดังนั้นเนี่ยข้อกล่าวหาอันเลื่อนลอยและคลาดเคลื่อนเนี่ยควรจะหมดไปนะครับและไม่ควรจะไปโยงกับเรื่องของการทํางานของสถาบันที่พวกเราเคารพรักครับ โควิดตอนนี้ผมก็คิดว่ามีแนวโน้มว,ว่าจะลดลงนะครับเราควบคุมได้ถึงแม้ว่าตัวเลขจะสูงขึ้นอย่างไรก็ตามแต่ถ้าควบคุมได้มันก็ไม่มีปัญหาเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของมาตรการคัดกรองในเรื่องของการจัดพื้นที่ควบคุมข้อแักก็คือต้องขอความร่วมมือทุกท่านแล้วกันในเรื่องของมาตรการต่างๆอาจจะต้องยังคงเดิมต่อไปการจะตอบได้ว่าถึงเมื่อไร่เรานี้ ก็ต้องรอดูการประเมินผลเป็นวาระวาระไปวันนี้ก็ต้องดูผลสิ้นเดือนนี้ไปก่อนนะครับเรื่องการนําเข้าวัคซีนที่การช่วโยโรงบริษัทเหล่านี้ผมถือว่าเป็นการบิดเบือนบิดเบือนทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยในการเสนอข่าวพวกนี้เรื่องใดก็ตามที่เป็นเรื่องของการบิดเบือนเรื่องใดก็ตามที่ไม่่ข้อเท็จจริงแล้วนำมาแพร่ไม่ว่าจะในสื่อในอะไรโซเชียลก็าตามผมให้มีการดำเนินคดีทุกทุกรายการทุกเรื่อง ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะครับอย่าเอา,ากฎหมายมาขู่แต่ผมต้องรักษาความเชื่อมั่นของรัฐบาลไปด้วยนะไม่ไงั้นก็ต่างคนก็เขียนอะไรกันไปไม่รับผิดชอบไม่ได้ทั้งสิ้นกฎหมายก็มีทุกตัว